วันนี้เรามาทำก๋วยเตี๋ยวลุยสวนกินกันค่ะ เราไปไชน่าทาวน์มานะคะ เราได้หมูย่างมาอีกแล้วค่ะ เราก็เลยมาทำอะไรง่ายๆกินนะคะ พอกลับมาถึงก็ประมาณ5โมงเย็นแล้วค่ะ เรามาเตรียมเครื่องกันค่ะ มีเห็ด มีเต้าหู้ มีแครอท มีรากผักชีกระเทียมพริกไทย มีหมูย่าง มีผักชี แล้วก็มีพริกนะคะ เรามาเตรียมเครื่องกันก่อนนะคะ ใส่น้ำมัน olive oil ลงไปนะคะ แล้วก็ใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยที่เราเตรียมไว้ ผัดให้หอมค่ะ กลิ่นหอมออกมาเลยนะคะ จากนั้นเราใส่เต้าหู้ลงไปนะคะ แล้วก็ผัดให้เหลืองนะคะ จนเต้าหู้แห้งนะคะ นี่ค่ะ เหลืองทองสวยงามค่ะ ใส่แครอทลงไปค่ะ จากนั้นเราก็ใส่เห็ดลงไปค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วซอสขวดสีเขียวนะคะ แล้วก็ซอสเห็ดหอมค่ะ บ้านนี้ไม่ใส่น้ำตาลทรายนะคะ เวลาทำอะไรเราไม่ได้ใส่น้ำตาลทรายเลย แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ แล้วตามด้วยหมูย่างลงไปนะคะ ถ้าเป็นมังสวิรัติก็ไม่ต้องใส่ค่ะ แล้วก็ใส่ผักชีนะคะ ทำให้สีสันสวยงามนะคะ มีครบทุกสีค่ะ
เราไม่ค่อยกินหรอก
เวลาห่อก็จะสวยงาม เอาละค่ะ เราพักเอาไว้นะคะ ให้มันเย็น เรามาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันค่ะ มีผักชีนะคะ กระเทียม แล้วก็พริกขี้หนูสีเขียว แล้วก็ใส่ใบโหระพาลงไปด้วยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำส้มสายชูนะคะ บีบมะนาวลงไป1ลูก ทำให้มันหอมนะคะ สูตรนี้ทำง่ายมากเลยค่ะ แล้วเราก็เอาไปปั่นนะคะ เครื่องปั่นที่นี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ ก็ไม่อยากซื้อแล้วค่ะ เพราะว่าเอาไปใช้ที่เมืองไทยไม่ได้ ถ้าเกิดเราย้ายบ้าน เอาละค่ะ เรามาห่อกันนะคะ เราเอาโหระพาจากต้นมานะคะ ที่เราปลูกเอง
แล้วเราก็ห่อเสร็จแล้วนะคะนี่จ้า
เราก็ม้วนห่อเป็นสี่เหลี่ยมค่ะ นี่ค่ะ เราห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมกับน้ำจิ้มนะคะ อร่อยแซ่บค่ะ มื้อเย็นวันนี้แล้วก็กินกับหมูย่างด้วยนะคะ แค่นี้ก็อิ่มแล้วนะคะ เป็นไงคะ น่ากินไหมคะ แล้วเราก็ซื้อซาลาเปามาด้วยนะคะ 4 ลูกค่ะ เป็นของหวานของเรา คลิปหน้าเราจะทำอะไรติดตาม